กำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าจะเรียนต่อที่ไหนดี อยากได้โรงเรียนที่สนุก แต่ก็ได้ความรู้แบบจัดเต็ม
ต้องที่นี่เลยโรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยา
ต้องที่นี่เลย โรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยาที่ที่จะช่วยทุกคนค้นพบความเป็นตัวเอง
และพร้อมพัฒนาเข้าสู่อนาคตในแบบของตัวเอง
โรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยาไม่ใช่แค่โรงเรียนธรรมดา แต่เป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเรียนรู้และเติบโต คุณครูที่นี่ใจดีสอนเข้าใจง่าย
จะเรียนหรือจะทำกิจกรรม ที่นี่ก็มีครบ
ทำไมเราต้องเรียนที่นี่ นี่คือสามสิ่งที่เราอยากบอก
หนึ่ง คุณครูสุดคูล คุณครูที่นี่ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่เป็นเหมือนโค้ชที่พร้อมช่วยเหลือเรา เป็นทั้งครูที่ปรึกษา คอยรับฟังปัญหาชีวิต คุณครูที่นี่พร้อมรับฟังเสมอ สอง ห้องเรียนสุดปัง ห้องเรียนที่สามารถฝึกปฏิบัติได้จริง สาม กิจกรรมดี ที่นี่มีชุมนุมต่างๆที่สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมทำอาหาร ชุมนุมจับผ้าจัดดอกไม้ ชุมนุมดนตรี ชุมนุมร้องเพลง และยังมีชมรม To be Number One Sky ที่นี่มีชุมนุมให้เลือกมากมายตามใจชอบ
ไม่ว่าคุณจะชอบอะไร เรามีหลักสูตรที่เหมาะกับคุณ
เรามีห้องเคมีสำหรับน้องๆที่รักการทดลองชอบคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ห้องเรียนคณิต ห้องเรียนแบบติวเข้มถึงใจ ห้องเรียนธรรมดา ห้องสมุดสำหรับคนที่มีใจรักในการอ่าน ห้องคอมพิวเตอร์สำหรับค้นคว้าหาข้อมูล และห้อง ซี เอฟ อาร์ ห้องอังกฤษที่สามารถเรียนได้อย่างน่าสนุก และยังมีกิจกรรมมากมายในวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันภาษาไทย วันกีฬาสี วันไหว้ครู กิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้องในโรงเรียน และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
เรียนที่นี่ไม่มีคำว่าน่าเบื่อ เพราะเราเรียนรู้แบบลงมือทำจริง ได้ทดลองจริง
และได้เรียนรู้นอกห้องเรียน มีโอกาสพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ พร้อมการันตีด้วยผลงานมากมาย
การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สี่รายการ รองชนะเลิศอันดับสอง สองรายการ เหรียญทอง สิบสอง เหรียญ เหรียญเงิน เก้า เหรียญ เหรียญทองแดง เจ็ด เหรียญ ส่งทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการ
อยากเรียนดี มีเพื่อนสนุกสนุกและคุณครูที่เข้าใจ หนองไม้แก่นพิทยา คือคำตอบ
อย่ารอช้า มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน และมีอนาคตที่ดีไปด้วยกัน
โรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยา ยินดีต้อนรับค่ะ